สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นนะรถก่อสร้างตามร้านค้านะครับ เป็น part ที่ 51 แล้วนะ ชุดนี้มีมาให้อยู่ทั้งหมด 7 แบบนะ แต่ก็ไม่ใช่รถก่อสร้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบคละแบบมาให้นะ มีทั้งรถดับเพลิง รถทหาร รถกู้ภัย มีมาให้เยอะ แต่ไม่มีรถก่อสร้างนะ แต่ผมก็เหมารวม ตัวนี้หมุนได้อะยืดได้ด้วยยืดได้เนี่ยยืดได้ หมุนได้รอบเลย ไม่รู้ว่ามีลานไม่มีลานอ่ะมีอยู่นะ มีอยู่ ไหนขอดูหน่อยสิ กดถอยหลัง ต้องกดถอยหลังนะ ดันไปข้างหน้าไม่ได้ชุดนี้ ต้องกดถอยหลังเอา เดี๋ยวเริ่มจากคันสีแดงนี่ก่อนเลย เป็นคันรถดับเพลิงนะครับ มีคะแบบมาให้เยอะดี อันนี้ก็รถดับเพลิงเหมือนกันนะ แต่เป็นแบบ ให้คนยืนได้นะครับ แต่เป็นรถบรรทุกอะนะ แต่แค่พวงเสริมท้ายต่อให้มันเป็นเหมือนรถดับเพลิงเท่านั้นเอง มีรางให้ทุกคัน คันนี้แรงดี ใช้ได้เลย มาดู รถเก็บน้ำบ้าง อันนี้ก็เป็นรถดับเพลิงอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน อ้าว หลุดเฉยเลย เดี๋ยวต่อได้ไหมต่อได้ เขาประกบมาไม่แน่นนะครับ พลาสติกบางเบาดีนะ ข้างหน้าก็เป็นรถบรรทุกเอานี่แหละ ใช้ได้นะ ลานดีอยู่เหมือนกัน มาดูแบบต่อไปกันบ้าง แบบต่อไปนี่ก็จะเป็นรถทหาร military คือเป็นรถที่เอาไว้ คือให้พวกทหาร ขึ้น คือบรรทุกคนนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ชุดนี้ใช้ได้ ลานดี มาดูอีกแบบต่อไปก็คือแบบยิงจรวดนะ ส่วนหัวรถนี่เขาทำมาเหมือนกันหมดเลยนะครับ มันเป็นรถบรรทุกอ่ะ เพียงแต่พ่วงท้ายมาเท่านั้นเองนะ เป็นรถบรรทุก6ล้อ หมุนไม่ได้ ตัวนี้หมุนไม่ได้ยึดเลย คือเป็นปืนยิงจรวดนะครับ นะ อันนี้ลานสั้นนิดนึง อ่ะมาดู2แบบสุดท้ายบ้าง อันนี้ก็จะเป็นรถเก็บน้ำนะ แต่ลักษณะดูแล้วไม่เหมือนรถดับเพลิงนะ น่าจะเป็นรถพวกกู้ภัยรถแก airport โอ้เป็นรถ เกี่ยวกับพวก รถเครื่องบินนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นรถเก็บน้ำเหมือนกันนะเพราะว่ามันแบบ ตัวโมเดลเหมือนกันเลยอ่ะ โอ้ตัวนี้รถที่เอาไว้ใช้ในสนามบินนะครับ ตัวนี้ก็ Rescue เป็นรถกู้ภัย แก่ไหนเนี่ยโอ้นี่ไง อ่ะ ตัวนี้เอาไว้เคน นี่ไงยกไงแยกออกมาได้นะครับ แยกออกมาแล้วก็เอารถขึ้นมานะเคนรถได้ครับชุดนี้ โอเคใช้ได้เลย ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับชุดนี้นะไปหาเดินดูกันได้คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ